แดดมาก
นุ่มมาก
ฮะ
รีวิวแบบบล็อกเกอร์นะครับ
นะ
อร่อยมาก
น้ำใบเตยที่ ใส่กัญชาครับถ้าเราไม่สังเกตก็คิดว่าเป็นขาไก่รสชาติเขียว
ขอชิมมันเปล่าๆนิดนึงได้ไหม
เฮ้ยใส่น้ำแข็งหน่อยไหม
โอ้
The Moon Story Food with Benefit.
สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
The Moon
โมนสตอรี่
เย้
Story
วันนี้นะคะมาบนความแบบว่าเป็นสายเขียวต้องชอบนะคะ วันนี้เพราะว่าเราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์จากใบ
กันค่ะ
กัญชานั่นเองค่ะ จากที่ใครที่ติดตามนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการปลดล็อกกัญชาในช่วงที่ผ่านมาก็จะรู้แล้วแหละว่าเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่การปลดล็อกกัญชาเพื่อการแพทย์นะคะ หลังจากนั้นก็มาขยับนะคะ เป็นการปลดล็อกให้อนุญาตให้ชุมชนปลูกได้ แต่ต้องรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็มีเงื่อนไขในการปลูกนะคะ แล้วก็เป็นการปลดล็อกอนุญาตให้ใช้ใบกัญชามาต้มยำทำแกงทำเป็นอาหารได้ แต่ว่าจะต้องเป็นใบนะคะ จะใช้ส่วนเมล็ดส่วนดอกอะไรอย่างนี้ไม่ได้เนาะ รวมถึงสารสกัดก็ไม่ได้นะคะ และล่าสุดนะคะ
อืม
ก็มีการมีประกาศนะคะ ในการถอดกัญชานะคะ ออกจากการเป็นสารเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเสนอร่างพรบกัญชากัญชง เข้าที่ประชุมของรัฐสภาด้วยนะคะ ก็จะเป็นการปลดล็อกไปทีละ step นะคะ แล้วก็ร่างพรบเนี่ยก็จะเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้
อืม
support นะคะ ว่าสรุปแล้ว อะไรที่ทำได้เกี่ยวกับกัญชาและอะไรที่ทำไม่ได้ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
แต่วันนี้
เออ เรามาชิมกันว่า
ใช
เรามาชิมดีกว่าว่า
่
อาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงแล้วจะเมาไหม
อ่ะ อ่า
แล้วของที่เรามารีวิววันนี้คนอื่น
เออ ทำไม
ค่ะ
เขารีวิวอะไรเยลลี่
อืมอืม
คุกกี้ เดี๋ยวมาดูของเรากันเริ่มต้นที่หมูปิ้งกัญชา
นี
นี่คือหิว
่
รีวิวแบบบล็อกเกอร์นะครับที่เห็นเขียวๆนี่ไม่ใช่โนริสาหร่ายนะ
เฮ้ย
มันคือกัญชานะครับทุกคน
<laughs>
เดี๋ยวเราจะลองมากินดูว่าเราจะแบบ
มันดูน่ากินมากนะ
น้ำเยิ้ม
พลังใบเหมือนที่เขาออกอันนี้กันหรือเปล่ากลิ่นก็เหมือนหมูปิ้งปกติ
เออใช่
ยังไม่ได้กลิ่น
ๆอืมอืม
หนึ่งสองสาม
อ่ะมาชิมพร้อมกัน อื
นะ
ม
แดดมา
นุ่มมาก
ฮะ
แดดมานะ
แดดมา
<laughs> อร่อยอร่อยกว่าที่คิดเยอะมาก
อร่อยนะ
หมูเขานุ่มมากแล้วก็ ไม่ได้มีความกลิ่นอะไรของกัญชาเท่าไหร่เนาะ
<laughs> มีขมขมหน่อยๆนะ
มันมีนิดนิดติ่งติ่ง
นิดนิดนิด
ติดติดนิด
เขียวเขียวนิดนึง
นิดปลายลิ้นปลายลิ้นนิดนึง
แต่ว่าถามว่ารสชาติมันไม่ได้แตกต่างจาก หมูปิ้งปกติขนาดนั้นนะ
ไม่ อืม
ถือว่ากินได้ปกติ
อืม
แล้วอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
อร่อยนะ
อร่อยมาก
เรามาพักดื่มน้ำกันก่อนดีกว่า
ดื่มน้ำก่อน
อันนี้ก็เป็นน้ำจากกัญชาอีกเช่นเคย่
ใช
อืม่ใช่ค่ะ
ก็เป็นวุ้นด้วย
นี่ก็เป็น น้ำใบเตย
ใบเตยกัญชา
ใบเตยกัญชา ลองชิม
อืม
ก็ลองก่อนแต่ร้านเขาก็จะมีเป็นน้ำของเขาปกติแหละแต่ว่าจะมีส่วนของกัญชาเพิ่มลงไปอันนี้ก็เป็นน้ำใบเตยไง
อืม อืม
อ๋อ
ดื่มแล้วไม่น่าจะเมาเพราะว่าเขาจะต้องจำกัดของปริมาณสารที่
อืมอืม เป็นสารสกัด
สารสกัดจากกัญชาด้วย
อืม
ใช่ กัญชาที่ปลดล็อกกันเนี่ยแบบจริงๆก็มีข้อจำกัดในเรื่องของสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
ปริมาณ
แบบสารสกัดอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องห้ามเกินปริมาณที่จะเป็นสารเสพติดนะคะรวม
ใช่
อืม
ถึงการเสพเพื่อความบันเทิงอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ปลดล็อกไม่ได้อนุญาตตรงนี้นะคะแต่เพื่อการแพทย์เพื่อการศึกษาเพื่อแบบการทำอาหารอะไรเงี้ยโอเคได้นะคะ
อันนี้
ปิดโลโก้ไม่ออก
<laughs> เป็นขนมรูปน่องไก่ แต่ว่าไม่บอกยี่ห้อแต่ว่าเห็นแล้วหรือ่เปล่าก็ไม่รู้นะ
ใช
อื
<laughs> เอามา
ม
เป็นรสกัญชา
แกะดูข้างในค่ะผสมใบกัญชา
เนี่ยนี่
ใช่
ถ้าเราไม่สังเกตก็คิดว่าเป็น ขาไก่รสชาติเขียว
แกะ
แต่สังเกตนะว่าเขาก็จะเขียนว่าเป็นใบกัญชานะเหมือนแบบระบุชัดเจนนะคะ
อืม
เดี๋ยวใส่จานดีกว่า
ใส่จานดีกว่า
มา น่ากินจัง
อืม ขออนุญาต ให้ดูนะนี่
ไม่ได้รู้สึกถึงความกัญชา
กลิ่นก็
กลิ่นผงปรุงรส
กินขนม
บอกว่ากลิ่นก็ผงชู
ผงปรุง ผงชูรส
รู้สึกถึงความเขียวๆนิดนึง
อืม
ไหมรู้สึกไหม
อืม
อืม
ไม่
<laughs>
ถั่วเขียวเหรอ
ถือว่าอร่อยนะกินเพลินๆได้นะคะกินเพลิน
อืม
เขา
มันมีคำเตือนไหม
มีคำเตือน
ๆอืม
เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานหากมีอาการผิดปกติควรหยุดรับประทานทันทีผู้ที่แพ้ไวต่อสาร THC หรือ CBD ควรระมัดระวังในการรับประทานค่ะจะทำให้ง่วงซึมควรหลีกเลี่ยงการขับขี่ยานพาหนะหรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกล
อืม
อืม
ไม่ควรรับประทานเกินวันละ2หน่วยก็คือ2ห่อห้ามเกิน
ต่อไปเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์พี่มั่นใจว่าช่องอื่นน่าจะยังไม่รีวิวนะ
อ่ะ
ส้มตำแต่ส้มตำยังไม่ได้ใส่กัญชานะมี
ขอเบิกวัตถุดิบลับค่ะปลาร้าปรุงรสผสมกัญชาค่ะ
เข้าไปดูใกล้ๆดู
ว้าว
ปึ๊บ เป็นน้ำปลาร้าปรุงรสผสมกัญชานะครับอ่ะ
ใช่
ก่อนอื่นต้องถามก่อนว่าพี่ตูนกินปลาร้าไหมปกติ
แล้วก็จะเติมลงไป
กิน
กินได้กิน
นนล่ะ กินหรอกินปลาร้าเป็นหรอ
<laughs>
กินเป็น
เอออ้าว
งั้นเทนะ
มา
โอเคเลย
เขย่าเขย่ากันเขย่าก่อนดื่ม
ขยับ
นี่อ่ะ
เด็กสตรีมีครรภ์และสตรีให้นมบุตรเนี่ยไม่ควรรับประทานหากมีอาการผิดปกติควรหยุดรับประทานทันทีเหมือนเมื่อกี้เลย
อืม อ้าวแสดงว่าเหมือน
ใช
ใช่เหมือนกัน
กัน่
มีสาร THC ไม่เกิน 1.6 มิลลิกรัมต่อหน่วยนะครับต่อหน่วยบรรจุ
เหมือนกัน
อ่าค่ะ
อันนี้ห้ามเกินทานวันละสองขวดหรือเปล่า
ไม่ควรบริโภคเกิน แล้วใครจะ
ใครจะ
ทาน2 ขวดพี่โดนพูดเล่นปึ๊บ โอ้ย
อุ้ยน้ำมันข้นๆอ่ะ อ่ะราดลงไป
เท
ราดเลยนะ
เลยจ้าหนึ่งช้อน
เอาสักช้อนหนึ่งก่อน ว่ามัน
ว่ามันเป็นยังไง
อ่ะ
ไหนมาดมหน่อย
คลุกคลุกคลุก
คลุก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 จ้า
เอานะ
อ้าวมาพร้อมกัน
หนึ่ง
อ๋อ
สองสาม
น้ำปลาร้า
อืม
อืม
รสชาติเราจะรู้อยู่แล้ว
เป็นกลิ่นรสชาติน้ำปลาร้า
แต่อร่อยนะ
ใช่อร่อยอร่อย
แต่นัวนะนัวนะเลิศนะ
อร่อย
นี่ค่ะใส่แค่ช้อนเดียวนะ
อร่อยจริงๆอร่อยนัวมาก
อืม นัวนะ
อืม
ถือว่าดี
เลิศ
ใส่อีก
แปลกด้วยไม่เคยเห็น
เฮ้ยอร่อยทุกคนต้องลองจริง
ขอชิมมันเปล่าๆนิดนึงได้ไหมเป็นยังไง
เอ้ย
ๆสายโหดมาแล้วสายโหดมาแล้ว
ใส่น้ำแข็งหน่อยไหมเดี๋ยวเบียวๆเหรอ
อยากรู้อยากรู้
โอ้
โอ้ มันก็เค็มๆนัวๆนะ
มันก็รสชาติปลาร้านั่นแหละมันอ่ะ
เออก็ได้เนี่ยแหละ
เออ
เพราะมัน
ปกติไม่ได้คาวอะไร
ถูกกำหนดไปแล้วว่าจะใส่เยอะ
ทุกอย่างอะทุกอย่างในวันนี้อร่อยไปเจอ
เฮ้ย แต่ว่าพี่เป็นคนชอบกินอะไรกรอบ
อืม
อืม
ๆกับอาหาร
ลองเอาใส่ดู
นี่ ลองกิน
ใส่ลงไปลองดู
ส้มตำ น้ำปลาร้าใส่กัญชากับขาไก่บาร์บีคิวแล้วกัญชา
อืม
กัญชา
ปึ๊บ เห็นไหม
งอม
เข้ากันเนาะ
เค็มนำ
เค็มตาม
แล้วก็เค็มตาม
<laughs> เอาหวาน
<laughs> ขอ
หวานอีกที
หวาน
กินน้ำก่อน
หวานหน่อยจ้า
จริงๆมีเมนูเยอะมากเลยสำหรับที่ใส่กัญชาลงไปเนาะไม่ว่าจะเป็น
ไม่อร่อย ใช
ใช่ค่ะ
่
กะเพราเราเห็นมาเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ที่ไม่เคยเห็นคือปลาร้า
อืม
เพิ่งเคยเห็น
ซึ่งไม่ผิดหวังและนี่ก็คือทั้งหมดของเมนูอาหารจากกัญชาที่เรานำมาฝากวันนี้ค่ะ
หรือใครนะมีเมนูแปลกๆที่ไปเจอหรือว่าที่จะทำเนี่ย
ที่ไปเจอมา
อืม
ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยเพื่อ EP ต่อไปนะเราจะได้เอามารีวิวกันอีก
ใช่ ใช
อืมเราก็อยากลอง
่
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บาย